สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาเรียกว่าเป็นรีวิวที่ทุกคนคงไม่ได้อยากจะได้ยินสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันคือข้อเสียหรือว่าข้อที่ผมอยากให้มันปรับปรุงนะครับที่เกิดขึ้นในการใช้งานจริงเนี่ยของตัวเจ้าตัว OnePlus Open หรือว่า Oppo Find เอ็น สาม นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากจะพูดว่า OnePlus Open มากกว่าเพราะว่าเจ้าตัว Oppo Find เอ็น สาม กับ OnePlus Open เนี่ยอย่างน้อยๆนะคือมันก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือตัวที่ผมใช้งานอยู่นี่นะครับก็คือเจ้าตัว OnePlus Open นี่ดูแค่เคสเนี่ย OnePlus Open นะครับแต่ว่ามันก็ยังใช้เคสด้วยกันได้นะจะบอกไว้ก่อนนะครับข้อเสียทั้งหมดที่ผมเจอมานะครับหกข้อที่อยากจะให้ปรับปรุงนะครับเราจะผมว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราจะเริ่มกันเลยในที่ในข้อแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของจอนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าตัวจอนอก หรือว่า จะเป็นเจ้าตัวจอในก็ตามนะครับ จอนอกจอในเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเสพมือถือก่อนนอนนิดนึงซึ่งจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยแนะนำหรอกนะว่าเสพมือถือก่อนนอนมันทำให้การนอนหลับมันหลับไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าผมก็ยังชอบอยู่ดีเฮ้ยชอบแบบอ่านคงอ่านข่าวก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยพออ่านข่าวก่อนนอนเนี่ยมันทำให้ แล้วเวลาปิดไฟตอนกลางคืนอ่ะผมก็ชอบแบบปิดไฟมืดหมดเลยนะครับแล้วก็ดูหน้าจอซึ่งมันก็ไม่ดีอีกอยู่ดีนะครับแต่ว่า มัน บางค่ายนะครับค่ายบางค่ายเนี่ยเวลาที่เราดูหน้าจอตอนกลางคืนเนี่ยมันมันมีฟีเจอร์ที่แบบ dim เจ้าตัวหน้าจอมือถือแสงของมันเนี่ยลงมาแบบจนแบบเราดูได้อย่างสบายใจไม่ปวดตานะครับแต่ว่าตัวเนี้ย มันยังไม่มันยังไม่สามารถทำแบบนั้นได้แต่ถามว่าถ้าดูเนี่ยมันปวดตาไหมมันก็ไม่ได้ปวดตาขนาดนั้นแต่ว่ามันควรจะ หรี่ แสงในหน้าจอให้ได้เยอะกว่านี้นะครับตอนนี้เนี่ยเวลาที่ผมจะต้องใช้เจ้าตัว มือถือเครื่องนี้ในการเสพคอนเทนต์ตอนกลางคืนเนี่ยผมก็จะต้องใช้แอป Third Party ในการ activate ให้ให้ตัวแสงมันลดลงมานะครับตรงนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องใช้เจ้าตัว Third Party อ่ะมันก็จะดีกว่านี้ไงเข้าใจไหม มันก็เลย ผมจะเรียกว่าผมปกติแล้วกันนะครับผมใช้เจ้าตัวจอพับเนี่ยผมส่วนมากจะนึกถึง รุ่นของเกาหลีอย่างเดียวเลยนะครับถ้าเกิดว่าจะใช้มือถือฝาพับอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ เจ้าตัว OnePlus Open ออกมาเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยแล้วพอใช้ใช้งานจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่า OnePlus Open เนี่ย มีบางเรื่องที่มันเหนือกว่าจริงๆแต่ว่าในเรื่องของหน้าจอเนี่ยยังไงเราต้องยอมค่ายเกาหลีอยู่ดีอันนี้คือส่วนตัวผมเองที่เจอกับประสบการณ์นี้นะครับส่วนข้อที่สอง คือเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น deal breaker ของผมเลยนะครับคือทำให้แบบเฮ้ยเชี่ยเราควรจะใช้มือถือนี้ต่อดีไหมนะครับก็คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ซึ่งแม้ว่าเจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยนะครับจะให้เรามา สี่พันแปดร้อยห้า เอ็ม เอ เอช นะครับนี่คือตามข้อมูลของ จี เอส เอ็ม Arena เลยนะครับ แต่ผมจะบอกว่าแม้ว่าคุณจะบอกว่านะเราผมเข้าใจแม้ว่าคุณจะบอกว่าเฮ้ยพี่ตัวนี้เนี่ยมันแบบชาร์จไวก็ หกสิบเจ็ด วัตต์เลยนะพี่แล้วก็แบบเหมือนสามารถ reverse wired ชาร์จได้อะไรอย่างเงี้ยคือผมเข้าใจนะว่ามันชาร์จไวมีมีฟีเจอร์ชาร์จไวมาให้ก็จริงนะครับแต่แต่แต่ คุณก็อยากจะเหมือนกับว่าเสียบมันทีเดียวสมมติคุณออกไปอยู่ข้างนอกอะแล้วคุณแบบไม่อยากจะมีอารมณ์แบบความกังวลในเรื่องของแบตเตอรี่ battery anxiety อะตัวนี้เอาจริงๆนะยังทำให้ผมรู้สึกว่ายังมีความกังวลในเรื่องของแบตเตอรี่นิดนึงว่าเฮ้ยแบตเตอรี่มันจะหมดหรือเปล่าวะมันจะหมดกลางทางหรือเปล่าวะแต่มันไม่ได้ ผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นในตัวของ Oppo Find เอ็น สอง ที่ใช้ นะครับคือ Oppo Find เอ็น สอง ตัวนั้นเนี่ยแม้ว่ามันจะผมเข้าใจแหละว่าชิปเซตของตัวนั้นเนี่ยมันเป็นเอ่อ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับตัวนั้นอาจจะทำให้การควบคุมแบตเตอรี่การจัดการพลังงานมันดีขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจ้าตัว แปด Gen สอง เนี่ย คือถ้าทุกคนเนี่ยไปหาข่าวตามอ่านกันเนี่ยจะรู้ว่าไอ้ตัวแบตเตอรี่ไอ้ตัว Snap Chip แปด Gen สอง ตัวนี้เนี่ยมันควบคุมพลังงานดีก็จริงแต่ว่ามันก็เหมือนมันเป็นชิปที่ powerful มากเข้าใจไหมคือใช้เป็นนานๆมันก็มีโอกาสอุ่นโอกาสร้อนเหมือนกันแต่ผมก็ดีใจที่จะรายงานว่าจากการใช้งานตัวนี้ของผมมาเนี่ยนะครับผมยังไม่เจออาการแบบ overheat ยังไม่เจออาการแบบร้อนจัดนะครับอาจจะมีแบบเบาๆอุ่นๆเบาๆอ่ะแต่ว่าถือว่า ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียที่ผมบอกเนี่ยก็คือแบตเตอรี่ มันหมดไวว่ะมันหมดไวกว่า Find เอ็น สอง อ่ะทั้งที่ Find เอ็น สอง เนี่ยผมเข้าใจว่าหน้าจอมันก็เล็กถูกไหมแต่ว่า แบตเตอรี่ของตัวนั้นเนี่ยมันอยู่มา สี่พันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช มันก็ไม่ได้แตกต่างจาก สี่พันแปดร้อย เอ็ม เอ เอช มากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเวลาใช้งานแล้วผมรู้สึกแหละว่าแบต เปอร์เซ็นต์ของมันอ่ะมันหมดเร็วเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยมันหมดเร็ว กว่าเจ้าตัว Find เอ็น สอง นะครับตรงนี้เนี่ยผมอาจจะต้องใช้งานไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมา รายงาน report ทุกคน อีกเพิ่มขึ้นแล้วกันว่าจากการใช้งานระยะยาวเลยเนี่ยมัน มันมันดีขึ้นหรือเปล่านะครับหรือว่าตอนนี้คือ ไอ้ตัว เอ ไอ มันอาจจะแบบช่วยเราจัดการแอป แบบเหมือน put app to sleep ให้เหมือนกับว่าแบตเตอรี่อึดขึ้นอันนี้เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะครับส่วนข้อที่สามนะครับก็คือเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมมาเลยต้องใส่เคสตลอดเวลาไงก็คือ เจ้าตัว OnePlus เนี่ย สีที่เขามีให้เราเนี่ยนะครับก็คือจะมีสีเขียวให้เราเลือกนะครับตัวสีเขียว มันเป็นฝาหลังกระจกพี่น้องคือฝาหลังกระจกเนี่ยคือมันไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่ามันก็มีข้อข้อดีข้อเสียในตัวมันเองคือข้อดีของมันเนี่ยครับก็คือมันเป็นกระจกแบบด้านเวลาที่แบบเราจับมันเนี่ยรอยนิ้วมือไม่เกิดแน่นอนนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คง ใช้ไปนานๆจะรู้สึกแบบ หงุดหงิดนิดนึงเพราะว่า มันลื่นอ่ะมันลื่นปื๊ดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องใส่เคส เคสที่เขาให้เรามาเนี่ยโคตรดีเลยนะเราบอกเลยมันมี texture texture อะไรเงี้ยผมชอบมากๆเป็นเคสหนึ่งที่ เป็นเคสแถมดีกว่าที่แบบทำได้ดีที่สุดในใจเคสหนึ่งเลยทีเดียวนะครับตรงเนี้ยข้อเสียของมันเนี่ยก็คือฝาหลังของมันเนี่ยโคตรลื่นเลยนะครับส่วน เราจะมาพูดถึงข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่เนี่ยก็คือในเรื่องของน้ำหนักนะครับ คือถ้าเกิดว่าผมไม่ถูก spoil ก่อนอะด้วยเจ้าตัว Huawei Mate เอ็กซ์ สาม ที่ผมเคยใช้มาตัวนั้นเนี่ยน้ำหนักโคตรดีอะแล้วจับไปอะรู้สึกว่ามัน มันบางเบา แบบดีมากๆอะแต่ว่าตัวนี้พอมันบวกกับถ้าเกิดว่ามันมี choice ให้คุณเลือกเหมือน Oppo Find เอ็น สาม อะ ถ้าเกิดว่าเป็นฝาหลังเป็นหนังนะครับน้ำหนักของมันเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า กรัมนะครับอันนั้นเนี่ยก็ถือว่าน้ำหนัก ใช้ได้ แต่พอเป็นกระจกปุ๊บเนี่ยน้ำหนักมันเพิ่ม พอเป็นกระจกน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า กรัมนะครับทุกคนจะบอกเฮ้ยมันพี่เสริมมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ว่ากรัมนิดเดียวเองแต่พอเวลาคุณจับจับจริงใช้งานจริงนะผมบอกเลยว่า น้ำหนักมันมันก็มีผลว่ะและอันนี้บวกเคสก็ไปอีกนะครับเพราะว่าฝาหลังมันลื่นถูกไหมมันก็เป็นเหมือน combination ที่ทำให้เราต้องคิดว่าเฮ้ย มันแข็งมันหนักว่ะเชี่ยเวลาถือจับถือนานๆเนี่ยบางทีมันก็หงุดหงิดคือมันคือมันไม่ได้แบบล้านะครับเหมือนมือถือฝาพับสมัยก่อนแต่ว่า มันก็ควรจะต้องอย่าให้เบากว่านี้แล้วกันนะครับส่วน ข้อที่ห้าก็ผมเจอบั๊กละบั๊กเล็กๆนะครับในตัวของ เรียกว่าแอป Facebook แล้วกันเวลาที่ดูไถฟีดอะไรอย่างเงี้ยบางทีหน้าจอ ผมเปิดเป็นโหมดมืดใช่ไหมคือ Facebook เนี่ยมันก็มีโหมดโหมดมืดแต่ว่าบางทีเวลาเปิดเจ้าตัวแอป Facebook ขึ้นมาเนี่ยมันผมไม่เคยเจอกับ เจ้าตัว Oppo Find เอ็น สอง นะครับแต่ว่าเจ้าตัว OnePlus Open เนี่ยเจอก็คือพอเปิดแอปมาปุ๊บเนี่ยอ้าวมันกลายเป็นหน้าจอขาวซึ่งผมไม่ได้ ผมอยากจะได้โหมดมืดแล้วพอเปิดมาตอนกลางคืนนะกลายเป็นหน้าจอขาวบางทีมันก็แบบรบกวนสายตาเราถูกไหมเนี่ยแหละคือมันคือเป็นเหมือนบั๊กเล็กๆแต่ผมเชื่อว่า ถ้าเกิดอาจจะมีอัปเดตออกมาแก้ไขก็ได้ใครจะรู้นะครับแต่ว่าตรงนี้มันมันมันไม่ได้มันไม่ได้กวนอะไรผมมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นบั๊กที่เจอในตัวของ OnePlus Open แต่ถ้าเกิดเจอตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ทุกคนทราบส่วนข้อสุดท้าย คือมันมันหน้าหน้าจอมันอะมันใหญ่เข้าใจไหมหน้าจอมันใหญ่คือมันทุกคนควรจะต้องเสพคอนเทนต์ได้แล้วเสพคอนเทนต์เนี่ย มันก็ควรจะต้องใส่ Memory Card ได้คือมันเป็นเรื่องที่ผมเคยจ้ำจี้จ้ำไชพูดมาโดยตลอดนะครับมันควรจะต้องมีที่ใส่ Memory Card แต่มันก็ยังผมเข้าใจว่ามือถือสมัยนี้เขาก็เขาก็ตัดทิ้งไปหมดแล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่ามีรุ่นไหนที่เขาใส่มาได้เนี่ยผมก็จะโคตรดีใจเลยนะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียทั้งหมดที่ผมเจอณตอนนี้ในตัวของ OnePlus Open นะครับถ้าเกิดว่าชอบก็หรือแล้วก็แชร์นะครับ Subscribe เราไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสริญเสริญนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยความปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ เกือบดี